ภาษาไทยใช้ให้คุ้ม ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่าเพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชม คำว่าทางสายกลาง คำคำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ ผมเองเชื่อว่าคนไทยทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติศาสนาต่างก็คุ้นเคยกันดีกับคำว่าทางสายกลาง ด้วยเหตุที่สะท้อนอยู่ในวัฒนธรรมความคิดของคนไทยที่เห็นคุณค่าของความพอดี ไม่สุดโต่งไม่เกินไม่ขาด แต่ที่ขออนุญาตเรียนเชิญให้ฉุกคิดในวันนี้ก็คือว่าบางทีเราจะไปจับที่คำว่ากลาง จนลืมว่าเป็นเรื่องของคำว่าทาง พอเราไปจับที่คำว่ากลางเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องของปริมาณเรื่องของตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างสองขั้ว บางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าตราบใดที่มีสองขั้วถ้าหาตำแหน่งตรงกลางได้เป็นอันพอดี แต่ความดีความชั่วนั้นบวกกันแล้วหารสองไม่ได้นะครับ เช่นจะเอาการตื่นรู้ความมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ บวกกับคนที่เมาแออยู่ข้างทาง รวมกันแล้วหารสองเหลือเมากำลังดีอันนี้ก็ไม่ใช่ทางสายกลาง หรือเอาสามีที่ซื่อตรงต่อภรรยาของตัวเอง เทียบกับคนที่เจ้าชู้ประตูดิน หารสองมาเจอกันที่แค่นานๆทีมีกิ๊กคนสองคนคงไม่เป็นไรมั้งอันนี้ก็ไม่ใช่ทางสายกลางครับ ที่สำคัญที่สุดจะเอาความซื่อสัตย์สุจริตของข้าราชการ บวกกับการเป็นตัวการทุจริตโกงกิน รวมกันแล้วมาหารสองเหลือแค่ กินตามน้ำกินด้วยความเกรงใจลูกพี่ลูกน้อง อย่างนี้ก็ไม่ใช่ทางสายกลางครับ ประเด็นของทางสายกลางอยู่ที่ทางนะครับ คือการเลือกเดินบนทางที่ถูกต้องดีงาม คุณผู้ชมครับภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับละเอียดอ่อนลึกซึ้ง รุ่มรวย ภาษาไทยใช้ให้คุ้ม เรามาช่วยกันครับคำว่าทางสายกลางใช้ให้คุ้มสวัสดีครับ